ล่าสุดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไทยสั่งตึงชายแดนต่อหนึ่งปี สร้างรั้วถาวรคุมยุทธภัณฑ์สกัดสแกมเมอร์ชูโมเดลเปลี่ยนสมรภูมิเป็นแหล่งท่องเที่ยวชงนายกรัฐมนตรีเพื่อของงบประมาณแล้วปัจจุบันยืนยันมาอยู่ภายใต้การควบคุมมีระบบการติดตามและประเมินสถานการณ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงยืนยันว่าไทยยึดมั่นในถ้อยแถลงการหยุดยิงและขอยืนยันให้ประชาชนสบายใจว่ากองทัพไทยมีความพร้อมสูงสุดหากมีการลุกล้ำอธิปไตยหรือละเมิดผลประโยชน์ของชาติก็พร้อมที่จะปฏิบัติการในทุกเมื่อล่าสุดมีรายงานว่ากองทัพลาวเริ่มขยับทัพลาวเพิ่มกำลังทหารและลำเลียงอาวุธยุทโธปกรณ์เข้าสู่พื้นที่แขวงอัตตปือบริเวณชายแดนลาว-กัมพูชาหรือนี่อาจเป็นเพียงแค่การซ้อมรบของทหารลาวในแคว้นอัตตปือเท่านั้นเพื่อแสดงศักยภาพของกองทัพลาวต่อประเทศเพื่อนบ้านหรือต่อกัมพูชานั่นเองอีกแหล่งข่าวได้กล่าวว่าเนี่ยเป็นเพียงแค่คลิปเก่าที่โซเชียลแค่ปั่นกระแสเพจ Army Military Force โพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความว่าพบการเคลื่อนไหวของกำลังพลกองทัพลาวไปยังแคว้นอัตตปือบริเวณชายแดนลาว-กัมพูชาตั้งแต่วันที่ สี่ มกราคมที่ผ่านมาโดยคลิปวิดีโอถูกถ่ายโดยชาวเน็ตลาวก่อนนำมาเผยแพร่ใน เฟซบุ๊ก ทั้งนี้ในรอบหลายวันกองทัพลาวได้ดำเนินการเพิ่มกำลังทางทหารและลำเลียงอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารเข้าสู่พื้นที่อย่างต่อเนื่องอย่างไรก็ตามการเคลื่อนไหวนี้ถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดท่ามกลางกระแสข่าวความขัดแย้งเรื่องเขตแดนการลุกล้ำพื้นที่อธิปไตยโดยกองทัพลาวแสดงจุดยืนพร้อมรักษาความมั่นคงและป้องกันการละเมิดพรมแดนในพื้นที่ดังกล่าวอย่างสุดกำลังในขณะเดียวกันชาวลาวบางส่วนต่างระบุว่านี่เป็นเพียงการซ้อมรบของกองทัพลาวในแขวงอัตตปือเพื่อแสดงศักยภาพของกองทัพลาวเท่านั้นพร้อมรายงานคลิปวิดีโอที่ถ่ายโดยประชาชนชาวลาวและเผยแพร่ในโซเชียลมีเดียจำนวนมากเผยให้เห็นกองทัพประชาชนลาวกำลังลำเลียงอาวุธทั้งปืนใหญ่ปืนต่อสู้อากาศยานเข้าสู่พื้นที่แขวงอัตตปือตั้งแต่ช่วงต้นมกราคมที่ผ่านมาพร้อมระบุล่าสุดว่ามีการตรึงกำลังทหารที่แนวชายแดนแล้วกว่า ห้าพัน นายข้อพิพาทระหว่างลาวกัมพูชานั้นไม่ได้เป็นข้อพิพาทที่ใหญ่โตเหมือนกรณีไทยกับกัมพูชาแต่มีประเด็นความตึงเครียดตามแนวชายแดนมาเป็นระยะโดยเฉพาะประเด็นของพื้นที่ทับซ้อนและการปักปันเขตแดนที่เกี่ยวข้องกับสนธิสัญญาในอดีตและการเคลื่อนไหวทางทหารทั้งสองฝ่ายโดยมักมีการปั่นกระแสข่าวผ่านทางโซเชียลมีเดียและมีเหตุการณ์ปะทะตามจุดต่างๆเช่นบริเวณสามเหลี่ยมมรกต ทำให้มีการเสริมกำลังทางทหารและสร้างถนนเพื่อควบคุมพื้นที่ประเด็นหลักที่เกิดขึ้นระหว่างลาวและกัมพูชาคือ พื้นที่ทับซ้อนปัญหาหลักมาจากการตีความเส้นแบ่งเขตแดนที่ไม่ชัดเจนตามสนธิสัญญาที่เก่าแก่ส่งผลให้เกิดข้อพิพาทเรื่องพื้นที่บนบกและทางทะเลการสร้างถนน ทั้งลาวและกัมพูชา ต่างสร้างถนนเลียบชายแดนเพื่อส่งกำลังบำรุง และควบคุมพื้นที่ซึ่งเป็นชนวนให้เกิดความตึงเครียดมักมีรายงานการปะทะกันเล็กน้อยณบริเวณชายแดน โดยเฉพาะพื้นที่สามเหลี่ยมมรกตหรือจำปาสักและมีการเผยแพร่คลิปเก่า และข่าวลวงเพื่อสร้างความเข้าใจผิดนักวิเคราะห์ชี้ว่า ข้อพิพาทชายแดนลาวกัมพูชานั้น มักเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่มีความอ่อนไหวทางการเมืองสรุปสถานการณ์ล่าสุดมีการปั่นกระแสข่าวว่าทหารลาวเคลื่อนกำลังมายังชายแดนกัมพูชา แต่อาจเป็นคลิปเก่า รายงานข่าวการปะทะและกระสุนปืนใหญ่ตกใส่ดินแดนลาวที่แขวงจำปาสักและมีเหตุไฟไหม้ร้านค้าเชื่อมโยงกับสถานการณ์ชายแดนมีการสร้างถนนทางยุทธศาสตร์ของลาวใกล้ชายแดนกัมพูชาและกัมพูชาได้ตอบโต้ โดยการเคลื่อนกำลังพลทางทหารและอาวุธแม้จะมีความตึงเครียดและมีการตอบโต้ทางทหารอยู่บ้างแต่สถานการณ์ยังอยู่ในระดับที่จัดการได้และไม่ใช่ข้อพิพาทใหญ่ที่ลุกลามเท่ากับไทยและกัมพูชา ล่าสุดวันนี้สหรัฐ ได้มอบเงินกว่าหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อหนุนกองทัพบกไทยในการเสริมสร้างเสถียรภาพทางชายแดนการปราบสแกมเมอร์ขยายขีดความสามารถของยานเกราะสไตรเกอร์ขณะที่ผู้บัญชาการทหารบกได้ชี้ว่าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาโดยย้ำว่ากัมพูชานั้นเป็นฝ่ายเริ่มก่อนความขัดแย้งของไทยไทยมีความจริงใจในการสร้างสันติภาพพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกให้การต้อนรับนายไมเคิลจอห์นดิแซมเบผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐฝ่ายกิจการภูมิภาคเอเชียตะวันออกและแปซิฟิกนายชอนโอตารุโอนิลเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยเพื่อหารือด้านประเด็นความร่วมมือทางทหารความมั่นคงระหว่างไทยสหรัฐและสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชาระหว่างหารือกองทัพบกไทยได้กล่าวย้ำว่า ไทยมีความจริงใจ ในการอยู่ร่วมกันอย่างสันติโดยใช้กลไกทวิภาคีสร้างความเข้าใจกับกัมพูชาขณะที่สหรัฐ ได้ขอบคุณไทย ที่ยึดมั่นในข้อตกลงและเล็งเห็นถึงบทบาทความสำคัญของกองทัพบก ในการสร้างเสถียรภาพในระยะยาวด้านความสัมพันธ์ระหว่างไทยและสหรัฐได้หารือยกระดับความร่วมมือ โดยสหรัฐยืนยันจะสนับสนุนงบประมาณทางทหารกว่าหนึ่งร้อยล้านเหรียญสหรัฐในการเสริมสร้างเสถียรภาพในแนวชายแดนไทยกัมพูชาและการแก้ไขอาชญากรรมทางออนไลน์รวมถึงการสนับสนุนขีดความสามารถของหน่วยยานเกราะล้อยางสไตรเกอร์และเพิ่มหลักสูตรการศึกษาการฝึกอบรมอย่างต่อเนื่อง ทั้งสองฝ่ายยังให้เห็นพ้องกันว่าจะมีการฝึกผสมร่วมครอบาโก และบาลานทอสเป็นการฝึกที่สำคัญ ที่แสดงออกถึงสัญลักษณ์ ของความร่วมมือในการปราบปราม ความขัดแย้งในภูมิภาค นอกจากนี้ทั้งสองฝ่ายยังได้หารือในการสนับสนุนทางด้านเทคโนโลยีสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ระบบโดรน และการต่อต้านโดรนรวมทั้งด้านข่าวกรองและอาวุธยิงสนับสนุนเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันประเทศ และอธิปไตยต่อผู้รุกราน และสำหรับท่านที่มีอุปการะคุณท่านใดอยากอุปการะค่าขนมให้กับช่อง Singha ha Channel ก็ทำได้ง่ายๆด้วยการกดปุ่มขอบคุณเป็นรูปหัวใจที่ใต้วิดีโอแล้วเลือกค่าขนมกันได้ตามสะดวกท่านที่กดเข้ามาก็กราบขอบพระคุณล่วงหน้าเป็นอย่างสูงครับส่วนท่านที่ไม่กดก็ไม่เป็นไรแค่เข้ามาชมเนื้อหาก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ และถ้าชอบอย่าลืมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงมีเงินใช้กันไม่ขาดมือทำกิจการงานใดก็ผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปได้ไม่ว่าจะยากแค่ไหนก็ตามและสำหรับวันนี้สวัสดีครับ